ผมเชื่อว่าหลายคนจะประทับใจนะครับกับสารคดีของ David Beckham ตำนานปีกขวาทีมชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งก็มี 4 episode หรือว่ามี 4 ตอนนะฮะ ซึ่งผมดู 4 ตอนไปแล้วเบิ้ลดูเบิ้ลมาแล้วล่ะ ดูไปตอนละ 2 ครั้ง แล้วก็ได้ 2 บทสรุปครับว่า 2 ช็อตเด็ดของ Beckham ซึ่งผมมั่นใจว่าคนไม่ค่อยพูดถึง แต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใน documentary นี้ คือ ไม่เกี่ยวกับบอล ไม่ได้เกี่ยวกับสีสันของสตั๊ดแต่เป็นการมองโลกแนวใหม่ที่แชมป์จัดไปและ David Beckham มองคล้ายกัน ตู้ทำ ตู้ทำ ไม่ใช่ตู้ห่าว แต่เป็นตู้ ที่ เหินห่าว เบคเปลี่ยนไปนอกจากความเป๊ะในการจัดตู้เสื้อผ้าเนี่ยซึ่ง เบคกับแชมป์เนี่ยคิดเหมือนกันเลยทำคล้ายกันด้วยก็ไปชมได้นะครับที่ TikTok แชมป์จัดไปแชมป์ว่าเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเฮียเบคเนี่ยชอบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติฮะวันหยุดเช้าถึงค่ำเนี่ยสนุกกับการทำอาหารย่างเห็ดโอ้คลาสสิกแล้วเวลาเบคเตะบอลกับลูกเนี่ยสิ่งที่เขากังวลมากกว่าจะเตะเข้าหรือไม่คือธรรมชาติฮะมีจังหวะหนึ่งเบคออกมาไกลจากโกโรมิโอลูกคนที่2พยายามจะชิปข้ามหัวเขาแต่มันดันข้ามคานไปด้วยเบคตะโกนไม่ใช่ตะโกนว่าเตะไม่ดีนะตะโกนว่าเฮ้ยระวังต้นไม้พ่อด้วย แล้วฉากจบเนี่ยในขณะที่เบคกับลูกเดินกอดคอกันสิ่งที่ลูกพูดประโยคสุดท้ายก็คือพ่อระวังเหยียบดอกไม้นะ Beckham ในวัยใกล้50สิ่งที่เขารักที่สุดสอดคล้องกับงานศิลปะชิ้นสำคัญของพิพิธภัณฑ์แชมป์มิวดิโอฮะตอไม้ จากศิลปินแห่งชาติช่วงมูลพินิจที่เขียนว่าต้นไม้ตายเหลือซากก็ยังสวยคนรวยตายเหลือซากไม่อยากเห็นนี่คือความเหมือนของเรา ช่วง แชมป์ เบคถ้ามีร้านมังร้านไหนที่วัตถุดิบทุกอย่างปลูกเองทำเองทำจากใจไร้ผงชูรส ความอร่อยไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่ความสะอาดความปลอดภัยคือหัวใจยกหูติดต่อมาเลย ฉะนั้นก็ต้องขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนนะฮะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายครับ ที่ผมจะใช้ คำว่าสงคราม ในการเล่ากีฬา
แชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป